มวยคู่ที่สองศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฝ่ายแดงเพชรป่าศักดิ์สสละชีพปะทะเดือดกับเผด็จศึกต่อแย้มสวนในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ฝ่ายแดงนั้นสิบเก้าปีหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรจากลพบุรีเจ็ดสิบกว่าไฟบนผืนผ้าใบเวทไปปล่อยห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมในฉายาเดิมคือพันนารายณ์สทธีรพบาทหรือว่าสอโสพิษเป็นมวยขวาฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดีหนักแรงทุกลูกครับชนะน็อกยกที่สามนะครับเดชอนันต์วอเวียงสะแล้วมาแพ้คะแนนให้กับดาวแดงเอนนี่มวยไทยครับในขณะที่คู่ชกวันนี้ฝ่ายน้ำเงินเผด็จศึกต่อแย้มสวนเป็นรุ่นพี่ยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรเตี้ยล่ำสั้นกว่าจากกาฬสินธุ์เจ็ดสิบกว่าไฟบนผืนผ้าใบเวทปล่อยๆนั้นห้าสิบหกกิโลกรัมเล็กกว่าเล็กน้อยครับในฉายาเดิมก็คือก้องสยามสมงคลการช่างฝีมือหลากหลาย ไอ คิว สมองมวยดีหนักแรงทุกลูกด้วยเช่นเดียวกันฟอร์มของเขาชนะน็อกยกที่สองสิงห์ดำชอห้าพยัคฆ์และมาแพ้คะแนนให้กับเพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมครับวันนี้ถือว่าเดือดนะครับสำหรับมาเจอกันในครั้งนี้ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ชิงตั๋วกันเข้าไปชิงชนะเลิศรอบต่อไปครับเข้าไปที่เพชรป่าศักดิ์สอสละชีพครับจะชนะเผด็จศึกต่อแย้มสวนไปในที่สุด
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ